เอกสารโบราณ หมายถึงหลักฐานที่เป็นภาษา และตัวหนังสือแต่เก่าก่อน ซึ่งสำเร็จด้วยกระบวนวิธีทางหัตถกรรม เป็นเอกสารที่บันทึกสรรพวิชาการด้านต่างๆ ทั้งด้านประวัติศาสตร์ วรรณกรรม ตำรา กฎหมาย จารีต รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณี และคุณธรรมจริยธรรม เอกสารโบราณจึงหมายเรียกรวมหนังสือต้นฉบับตัวเขียน ทั้งตัวชุบ ตัวจาร และจารึก จารึก หมายถึงร่องรอยตัวอักษรโบราณ ที่เกิดจากการใช้วัสดุปลายแหลม เช่น เหล็กจาร เหล็กสกัด ขีดเขียนเป็นตัวอักษรให้ปรากฏบนเนื้อวัสดุต่างๆ เช่น กระดูกสัตว์ หิน ไม้ และโลหะ เป็นต้น คัมภีร์ใบลาน หมายถึงเอกสารที่ทำจากใบของต้นลานที่ผ่านกรรมวิธีในการเตรียม จารด้วยเหล็กจารให้เป็นร่องตัวอักษร ตามปกติแล้ว คัมภีร์ใบลานจะมีอยู่สองขนาด คือ ใบลานสั้น มีขนาดโดยประมาณกว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร และใบลานยาว ซึ่งมีขนาดโดยประมาณ กว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร สมุดไทยและอื่นๆ คือเอกสารโบราณที่ทำจากเปลือกไม้ชนิดต่างๆ ที่สามารถนำมาทำกระดาษได้ เช่น เปลือกข่อย เปลือกปอสา เป็นต้น โดยนำมาทำเป็นแผ่นขนาดยาว พับทบกลับไปกลับมา มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า รองรับการเขียนชุบอักษร หรือการเขียนลายเส้นต่างๆ ทั้งยังมีสมุดและกระดาษในลักษณะอื่นๆอีก ดังนี้ สมุดข่อย หรือสมุดไทย หรือที่ภาคใต้นิยมเรียกกันว่าหนังสือบุตร ทำมาจากเปลือกข่อย มีอยู่สองประเภท คือ สมุดไทยดำ และสมุดไทยขาว สามารถจำแนกขนาดอย่างกว้างๆได้สามขนาด คือ สมุดขนาดเล็ก มีลักษณะคล้ายกับสมุดพก มีขนาดโดยประมาณ กว้าง หก เซนติเมตร ยาว สอง เซนติเมตร ใช้สำหรับบันทึกความรู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น คาถา ตำรายา ตำราเสี่ยงทาย เป็นต้น สมุดขนาดกลาง มีขนาดโดยประมาณ กว้าง สิบสอง เซนติเมตร ยาว สามสิบหก เซนติเมตร ใช้สำหรับบันทึกตำรา แบบเรียน กฎหมาย รวมไปกระทั่งถึง วรรณคดี วรรณกรรม เป็นต้น สมุดขนาดใหญ่ มีขนาดประมาณ กว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร มักใช้สำหรับบันทึกพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เช่นพระอภิธรรม พระมาลัย ไตรภูมิกถา เป็นต้น กระดาษเพลา ทำจากเปลือกไม้อย่างสมุดไทย แต่เนื้อกระดาษจะบางกว่า และไม่พับทบกลับไปกลับมาอย่างสมุดไทย นิยมใช้บันทึกหนังสือราชการ หรือใบบอก พับสา ทำมาจากเปลือกของปอสา มีลักษณะพับทบกลับไปกลับมา เช่นเดียวกันกับสมุดไทย สมุดฝรั่งคือกระดาษที่ชาวต่างประเทศคิดผลิตขึ้น เย็บเข้าเล่มแบบสันข้าง ใช้หลายรูปแบบมีตำรา วรรณกรรม เป็นต้น การใช้อักษรและภาษาในการบันทึกเอกสารโบราณที่พบในประเทศไทยนั้น โดยมากขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่พบเอกสารโบราณฉบับนั้น ว่าอยู่ในภูมิภาคใด หรืออยู่ในวัฒนธรรมอย่างไหน เช่น การใช้อักษรขอมบันทึกภาษาไทย หรืออักษรขอมบันทึกภาษาบาลี การใช้อักษรไทยบันทึกภาษาไทย พบในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ของประเทศไทย การใช้อักษรธรรมล้านนา อักษรฝักขาม หรืออักษรไทยนิเทศในภาคเหนือของประเทศไทย การใช้อักษรธรรมอีสาน อักษรไทยน้อยในภาคอีสานของประเทศไทย เป็นต้น เส้นตัวอักษร หมายถึงเส้นอักษรที่เกิดขึ้นด้วยกระบวนการต่างๆ เส้นจาร หมายถึงเส้นอักษรที่เกิดจากการใช้เหล็กจาร จารหรือขีดเป็นร่องลงบนใบลาน จากนั้นใช้เขม่าผสมน้ำมันยางทาให้ทั่ว เมื่อแห้ง จึงใช้ทรายละเอียดลูบใบลานจนหมดเขม่า จะเห็นเขม่าในร่องอักษรที่จารไว้เป็นสีดำ เส้นดินสอหมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยดินสอที่ปั้นจากดินสอพอง เมื่อเขียนจะเห็นเส้นอักษรนั้นเป็นสีขาว นิยมใช้เขียนบนสมุดไทยดำ เส้นดินสอดำหมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยดินสออย่างตะวันตก ที่ไส้ดินสอทำด้วยถ่านหรือแกรไฟต์ มีไม้หรือวัสดุอื่นๆหุ้มเป็นด้าม ใช้เขียนในสมุดไทยขาว หรือกระดาษเพลาสีขาว เส้นขาว หมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยหมึกขาว ทำจากวัสดุหลายประเภท มีเปลือกหอยมุกบดละเอียด ผสมกาวยางมะขวิดเป็นต้น นิยมเขียนลงบนสมุดไทยดำ
เส้นหมึก
หมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยหมึกจีน หรือเขม่าบดละเอียด มีสีดำ นิยมเขียนลงบนสมุดไทยขาว เส้นทอง หมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยกาวยางมะขวิด แล้วปิดทองคำเปลวลงไป เพื่อทำให้เส้นอักษรนั้นเป็นสีทอง พบทั้งสมุดไทยดำและสมุดไทยขาว ทั้งนี้เอกสารโบราณที่เขียนด้วยเส้นทองนั้นมักเป็นเอกสารฉบับหลวง และอาจไม่ใช้เส้นทองทั้งเล่ม เช่น นันโทปนันทสูตรคำหลวง รามเกียรติ์ฉบับพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นต้น เส้นหรดาล หมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยหรดาลบดละเอียดผสมกาว มีสีเหลืองอมเขียว นิยมเขียนบนสมุดไทยดำ เส้นรง หมายถึงเส้นอักษรที่เขียนด้วยยางรง มีสีเหลืองอมส้ม นิยมเขียนบนสมุดไทยดำ ดังที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น เป็นสังเขปภาพรวมของเอกสารโบราณที่พบในประเทศไทย อันประกอบด้วยประเภทของเอกสาร ลักษณะทางกายภาพ ตลอดจนเส้นอักษรที่ใช้ในการบันทึก ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการศึกษาเอกสารโบราณ ในแง่มุมต่างๆ ต่อไป